สวัสดีทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาพบกับเจ้าพวกลูกแมวที่กำลังหยอกล้อกันด้วยความรักเหลือเกินดูทรงแล้วนี่ และดูสายตาเจ้าเสี่ยวเออมันดูเหมือนแบบคัดแขนดูเหมือนแบบหนังมาหลายนั่นไงจวบลูกเขาแล้วเออจวบสวบลูกเขาแล้วไง และดูเจ้าเสี่ยฟูมันมองฉัน ฉันก็รู้สึกสงสาร สงสารไหมเนี่ย ดูทรงเลยสงสารอยู่นะ และมาดูเจ้าเสี่ยวอายคือ ชอบนอนเหลือเกิน เจอทีไรก็คือนอน ไม่นอนก็กินแค่นั้นแหละ happy เหลือเกิน พอตกเย็นกินข้าวเสร็จก็พากันออกมาเดินเล่นให้ฉันได้ชื่นใจสักหน่อย พอได้ขยับแข้งขยับขาให้มันอ้วนมากเกินไปกว่านี้ แล้วมาดูพวกมันอยู่กันมากี่ปีกี่เดือนยังไม่ชินกันอีกเลยตกใจอะไร และก็เพิ่งพูดเมื่อกี้ไปโยกโยกว่าอยากให้ได้เดิน อยากให้ได้วิ่งและดูสิพวกมันนะได้เดินได้วิ่งไหมจะพ่อไหมมันนะฉันก็ด้วยแหละจะพ่อไม่ชาตินี้นะ ใช่ไหมล่ะ โดยเฉพาะแกเลยเจ้าเสี่ยวไปกินกินน้อยแต่อ้วนมากเลย อ้าวขโมย พบขโมยหนึ่งอัตรากำลังขโมยกินต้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 นอะไรเอ่ย กินบ่อยละสิทาก็ว่าอยู่ใบมันคือเฮียนเฮียนนี่พวกแกใช่ไหม เรื่องต่อมานี่คืองดดราม่าเลยนะ คือมันเป็นพฤติกรรมของแมว เจ้าเสี่ยวเออก็คือวันนี้ไม่ได้นอนกงเขาเลยได้หนูมาให้เรา และเขาจะไม่ปล่อยนะหนูตัวนั้นถ้าเกิดยังไม่ตายเขาจะคาบไว้คาปากต่อให้เราง้างเท่าไหร่มันก็จะไม่ให้เอาออก ไม่อยากให้ด่ามาแต่เมื่อคืนนี้ได้หนูสองตัวหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะ วันนี้คือพฤติกรรมของเขาแบบปกติ สมาคมคนรักหนูไม่ต้องเข้านะโปรดเข้าใจฉันด้วย หนูบ้านฉันเยอะมากเลย และมันก็กัดเสื้อผ้าฉันด้วย ไปแล้วทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า